ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าเมียวเลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับค่าย จี ทู จี หนึ่งหกแปด ที เนาะครับเนาะ เอามาพี่น้องไงกับผาบะเลนเกมอันสวีทโบดันซ่าเนาะครับเนาะเออเดี๋ยวพาไปงัดทางงัดเลยละกันนะครับ โอเคนะครับก็พกทุนมาที่ห้าหมื่นนะครับอันดับแรกก็สวัสดีเนาะครับเนาะอ่ะก็ผมก็อยู่กับค่ายประจำนะครับสำหรับค่าย จี ทู จี หนึ่งหกแปด ที นะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายใหญ่ระบบโอเคเลยนะครับมา ล่าคูณร้อยต่อนะครับเกมนี้นะครับผมนะ ทุน ห้าพัน นะครับเบ็ดน้อยนะครับผมลองเล่นเบิ่งแล้วนะครับบ่แตก เบ็ดสองร้อยสิบนะครับมา สองหมื่นเอ็ด ใช่ไหมใช่เออ <laughs> อย่างชอบเลย บ่มีมูเล่นเล่นผู้เดียวนะเอออ่ะครับผมมา ก็ คลิปล่าสุดนะครับผมทำทุน ห้าพัน ไปนะครับล่าคูณร้อยไม่แตกนะครับลองทุน ห้าหมื่น ดูนะครับรอบนี้ เอาแตกครับผม โอ้ยอยากแตกก็แตกเลยวะดิแม่ ขอเป็นสวีทโบนันซ่านะครับไม่เอาสวีทโบดเกลือได้ไหมเอ่ย ใส่ใส่ใส่ไหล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  ไหลไหลไหล คูณมันบ่ลงอ่ะ คูณไม่ลงเพิ่มเลยนะครับ โอ้ มันสวีทโบดเกลือนะครับไม่ใช่สวีทโบนันซ่าแล้วแบบนี้ หรือว่าข่อยไปล่อเลี้ยนมันหลายผวดมันเลยแดกข่อยนะครับผม ล่อเลี้ยนมันหลายหลายแดกเอาแล้ว คูณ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  ตัวคูณเนี่ยตัวคูณเนี่ยโอ้ย กับแก้มครับกับแก้ม ยังเป็นกับข้าวไม่ได้นะครับ สวยไหลมาทีมา ไหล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 ตัวไหลตัวสวยเขาบดตอนนี้ เอาได้อยู่นะครับสี่ร้อยคูณสิบหกครับผมเต็มเคียง กับเขากับเขาอืม ขอเป็นสวีทโบนันซ่าเถอะอย่าเป็นเลยสวีทโบดเกลือเนี่ยมันไม่ดีต่อสุขภาพ มันไม่ดีต่อสุขภาพจริงๆนะครับผมนะ <laughs> สำหรับสวีทโบราเกลือเนี่ยเอาเอา คุณหมื่นคุณแสนคุณล้านคุณร้อย เอาได้อยู่นะครับสามพันสองสามพันสองคุณที่บ้านก็เอฟกันสิครับผมมาแล้วกับข้าวครับกับข้าว คูณร้อยไม่มาแต่มาแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยครับสวย เออมันต้องเล่นเบ็ดประมาณนี้วะมันค่อยแตกพี่น้อง เล่นเบ็ดสูงโพดมันบ่แตกนะครับ แถมเครียดพร้อมอีหลี ไอ้ใส่ต่อครับผม อีหลีเวลาเล่นเบ็ดหนักๆอ่ะถ้ามันบ่แตกอ่ะหน้ามืดเลยนะครับพี่น้องเลย ถ้าแบบถ้ามันแตกนี่กัดเว้ยว้าวอยู่หันแหละครับผมว้าวสามมือเจ็ดมือก็บ่จบ เอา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  โอ้ยเมื่อกี้ไอ้ตัวไอ้เมื่อกี้นี่ตัวสีชมพูมันแตกพี่น้องมันค่อยได้หลายเฮ้ยคูณห้าสิบสวย คูณห้าสิบแตกโอ้ยเบิ่งไปดู โอ้เสียของมืดนะครับผมนะ คูณนี่ไงแตกมักมักแตกซะบ้างสิล่ะอีหลีเด้อ คำบูตอนนี้ไหม เออไหลมาทีมา ไหลไหลไหล ไหลมาทีมาไหลมาทีมา เอาได้อยู่นะครับแปดร้อยคูณสิบหกดอกนี้ก็เต็มกันสิครับผมกลับเขากลับเขา ครับปีสุดท้ายว่าไง สวยไหลมา ไหลมาอีกไหลมาอีก อืม อ้าวขาดทุน ขาดทุนเล็กน้อยนะครับผมนะ ไปต่อ ตอนนี้ก็ยังถือว่าได้กำไรอยู่หรอครับพี่น้องเอ้ย ก็ยังถือว่าสบายสบายอยู่นะครับ ช่วงไหนเฮ็ดคลิปยาวก็เฮ็ดยาวยาวเด้อข่อยก็ได้มันครับ <laughs> คลิปยาวยังพอนะครับลงตอนนี้ยังพร้อมเอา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 คือเป็นทรงนี้วะ มันคือเป็นจังซี่บาดเนี่ย ไหลมาทีมาไหลมาทีมา ไหลอีกไหลอีก อุ้ย พูดหลายๆสิเสียของปึ๊ดเลยนะครับ สวย เฮ้ย เกียร์อีกแล้วครับผม ไปใส่ต่อ <coughs> เนี่ยช็อตเป็นตะไหลก็ไม่ไหลให้ผมนะครับ สวยคุณหมื่นคุณแสนคุณล้านอุ้ยได้อยู่ครับผมเจ็ดร้อยคูณสิบห้า ซูเปอร์กับข้าวครับกับข้าว โอ้โหคูณร้อยบ่มาไก่เลยวะ ไม่เจอคูณร้อยเลยนะครับ คูณร้อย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 ตุกตุบคูณร้อยตุกตุบ โอ้ได้แค่คูณหาเมียมึง ลูกข่อยหา <laughs> โอ้ เฮ้ย อ่ะถือว่าได้อยู่ได้ละได้หมื่นกว่านะครับไปไปต่อ คุณลอยผมมาไก่เลยนะครับผมก็ไม่ได้ขยับเบ็ดเลยนะครับผมนะลองเล่นแบบบางสี่บ้างลองแบบไม่ต้องขยับเบ็ดดูนะครับ คุณลอยคุณลอย โอ้ ผมว่าไอ้สวีทโบรันซ่าอีกภาคนึงอะแตกดีกว่าครับผมอีกภาคนึงอะแตกดีกว่าภาคนี้ไม่ค่อยแตกหรอกครับพี่น้อง แต่ว่ามันก็พอไปวัดไปว่าได้อยู่ครับผม บางคนก็ว่าภาคนี้แตกดีกว่านะครับบางคนก็ว่าภาคนู้นแตกดีนะครับอย่างตัวผมที่ผมสัมผัสมานะครับอีกภาคนึงอะแตกดีกว่า นี่เดีย อันนี้ก็ตั้งแต่เรียนมาก็แตกไม่เดียวนี่ ล็อกนั่นก็บ่แตกเฮ้ยคุณลอยคุณลอยคุณลอย คุณลอยตุ๊บตุ๊บคุณลอยคุณลอยเอามาเก้าร้อยครับผมเก้าร้อยคูณยี่สิบแปดเราก็ไปก็สิครับผมได้กำไรแล้วครับพี่น้องเอ้ย กับข้าวครับกับข้าว ได้กำไรสองหมื่นหกอ่ะโอเคนะครับก็พอดีกว่าเนาะ ไหนๆก็แตกแล้วนะครับเอาดีกว่านะครับผมนะไม่เอาเดี๋ยวเบิดนะครับผม <laughs> โอเคนะครับก็ใครอยากลองเบิกนะครับสำหรับค่าย จี ทู จี หนึ่งหกแปด ที นะครับผมก็ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับเอาพกทุนมา ห้าหมื่น ได้กำไร สองหมื่นหกพัน ก็เอาละนะครับถือว่าได้อยู่ครับผมไปแยกย้ายไปหาเหรียญแนวใหม่กันเนาะป้าป้าป้ายขามุย